วันนี้มาคุยกันเรื่องของ iPhone 13 13 Pro แล้วก็ 13 Pro Max นะครับ ซึ่ง ทั้ง 3 รุ่นนี้ นะ13 13 Pro แล้วก็ 13 Pro Max เนี่ยสำหรับไฟนี้ ก็คือ PP SRAM S1 นะครับ หรือไฟ BUCK7 ทั้ง 3 รุ่นนี้นะฮะ มันเป็นไฟที่ มีโครงสร้างเหมือนกัน เนาะเราเลย นำมารวบรวม ให้ได้เรียนรู้พร้อมกันทั้ง 3 รุ่นนะครับ ก็จะมีจุด แตกต่างนิดหนึ่งคือตำแหน่งการวางของ IC ซึ่งเป็น IC Power กับ CPU นะฮะ สำหรับไฟนี้เนี่ยก็จะมี IC แค่ 2 ตัวแหละที่ทำงาน เป็น ไฟต้นทางก็คือมาจาก IC Power นะครับ แล้วก็ปลายทางก็คือ CPU เนาะแต่ก็จะมีตัว Inductor Coil ที่ทำหน้าที่ ให้ไฟจาก IC Power ผ่าน Inductor Coil นะแล้วก็ส่งต่อไปยัง CPU นะแน่นอนมัน มีเรื่องของกระแสสูงเข้ามาเกี่ยวข้องแน่นอนเพราะ ว่ามีการจ่ายไฟผ่าน Inductor Coil นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในไฟรุ่นนี้กันนะครับ ในไฟนี้ก็คือไฟที่ชื่อ PP1 SRAM S1 จุดที่เราจะต้องโฟกัสนะครับมี 3 จุดก็คือ 1 IC Power นะ1ก็คือ IC Power นะครับ2นะ2ก็คือ แล้วก็ที่ 2 ก็คือ ตำแหน่งนะครับดู ตำแหน่งที่เป็น นอกจาก IC Power แล้วก็จะมี L เนาะแล้วก็ CPU นะก็สังเกตได้ไม่ยากนะครับสำหรับเส้นทางไฟนี้เพราะว่า ไฟเนี่ยจะจ่ายออกมาจาก IC Power ผ่าน Inductor Coil นะครับผ่านวงจรซึ่งถ้า ใครได้ดูตั้งแต่ต้นเนาะ หรือดูคลิปของผมบ่อยๆ ก็คงจะพอจะนึกภาพออกนะว่าต้นทางเนี่ยมันจะภายใน IC Power มันมีวงจรเรียกว่า Sync FET หรือ Control FET อยู่ ก็คือมี MOSFET อยู่ภายในนั่นแหละนะฮะหรือเรียกอีกชื่อว่า High Side FET หรือ Low Side FET ด้านใน นะครับซึ่งก็จะเป็นตัวกำหนดสภาวะของการเปิดปิด เส้นทาง เป็นตัวกำหนดจังหวะผ่าน เส้นทางของ PWM นะครับเพื่อให้ มีการสะสมเส้นแรงใน ขดลวดนะแล้วก็แปลงมาเป็น พลังงานไฟฟ้านะครับซึ่งแน่นอนก็มีกระแสสูง ทีนี้ไฟที่จ่ายออกมานะฮะ ก็จะจ่ายเข้ามาในส่วนของ SRAM เนาะส่วนของ SRAM หรือ Static RAM นะฮะซึ่งถ้าเราสังเกตดีๆเนาะจุดแดงๆก็คือขาไฟของ ที่อยู่ใต้ IC ตัวนี้นะจะมีจุดแดงๆเยอะมากนะครับ ซึ่งแน่นอนนะฮะไฟนี้เนี่ยมันเป็นหน่วย เหมือนหน่วยความจำชั่วคราว หรือเป็นตัว buffer ข้อมูล เป็นการลดการทำงานของ กลุ่มของ DDR RAM ด้วย เนาะแล้วก็ หน้าที่หลักจริงๆนะฮะเราเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า SLC ไฟนี้จะ จ่ายให้กับกลุ่มของ SLC หรือเราเรียกชื่อเต็มมันว่า System Level Cache นะครับนะ System Level Cache หรือ SLC ซึ่ง ในรายละเอียดตรงนี้เนี่ยนะฮะเดี๋ยวทาง AI จะช่วยวิเคราะห์ให้เราได้รับรู้เรื่องราวอีกครั้งหนึ่งเนาะเมื่อ เราเข้าไปดูใน AI การวิเคราะห์ผ่าน AI นะครับก็จะเป็นอีกวิดีโอหนึ่งซึ่งผมก็จะเสริมเข้ามาในปุ่ม Extra ของไฟรุ่นนี้แหละ นะ ทีนี้ เราก็คงจะพอทราบแล้วนะครับว่า RAM เนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงเนาะ แต่ในแนวทางของการจ่ายไฟใน ไฟเส้นนี้นะฮะมันไม่ได้จ่ายไฟ ในลักษณะที่ จ่ายตรงจาก IC Power เข้าสู่ CPU เลย เพราะว่ามันต้องจ่ายผ่าน Inductor Coil ซึ่ง โดยเฉลี่ยนะครับ โดยเฉลี่ยซึ่งเราสามารถเข้ามาดูในตัว Schematic นะ Schematic ซึ่งใน Schematic หรือวงจรเนี่ยนะครับ มันจะบอกรายละเอียดนะวิธีการดูนะครับ เวลาเราเข้ามาใน Schematic เนี่ยให้เราสังเกตปลายเส้นทางของไฟ ที่ จ่ายออกมาจาก IC Power นะมันจะบอกรายละเอียดไว้ว่า นะครับไฟนี้เนี่ยอยู่ที่ 0.769 โวลต์นะครับ มีการจ่ายไฟออกมาโดย เป็นค่าไฟที่ค่อนข้างจะนิ่งเลยนะครับ 0.769 0.769 โวลต์ นะทีนี้ผมจะให้เราตั้งข้อสังเกตสำหรับไฟบางอย่างนะครับ หรือไฟบางจุดเนาะ ไฟบางจุดมันจะไม่นิ่งนะครับ ไฟบางจุดเนี่ยหลาย ๆ ไฟมันจะไม่นิ่งคือ มันจะเริ่ม มีไฟในระดับที่แตกต่างกัน ตั้งแต่เริ่มจ่ายไฟจนถึงสภาวะที่มันนิ่ง เนาะแต่ไฟนี้เนี่ยมันจะไม่นิ่ง โทษโทษโทษไฟนี้มันจะนิ่งมากเลยก็คือ 0.797 โวลต์นะ 0.769 นะครับโวลต์ แต่ในชื่อของไฟจะไม่บอกแรงดันไฟ เพราะฉะนั้น บางทีเราอาจจะสับสนเนาะว่าเอ๊ะไฟเนี่ย แรงดันไฟเท่าไหร่นะครับ ให้มาดูตรงนี้วงจรเขาจะกำหนดไว้อยู่ เนาะแล้วทีนี้ไฟที่จ่ายออกมาก็จะวิ่งเข้าไปใน ขาของ CPU ที่เห็นนี้ ก็ จะมีคำว่า SoC อยู่เนาะก็คือ System on a Chip นั่นเองก็คือมันเป็นส่วนที่เรียกว่าจ่ายไฟให้ หน่วยความจำเกือบจะทั้งระบบเลย ที่มีการติดต่อกับส่วนของพวก ISP รวมทั้งพวกกลุ่มของ ที่มีความสัมพันธ์กับพวก GPU กราฟิกอะไรต่างๆด้วย แล้วก็พวก AOP Always On Processor ด้วย นะครับนี่คือประโยชน์ของไฟชุดนี้ แต่เนาะใน One Click ผมก็ทำ ก็เรียกว่า drone view เนาะ ขอเรียกว่า drone view แล้วกันนะครับก็คือไดแกรมเนี่ยในไดแกรมมุมสูงเนี่ยเราก็เห็นว่าไฟนี้เนี่ยมันจ่ายให้กับ CPU โดยตรงเลย นะครับเป็นไฟชื่อ PP SRAM S1 อ่ะทีนี้อาจจะงงเนาะ S1 คืออะไร ถ้าต้นทางไม่มีการ วนลูปกลับเข้ามาคือ อย่างที่เราเคยเรียนไฟ PP 1 V 2 S4 อันนี้ขอยกตัวอย่างนะครับเนี่ยเส้นที่มันวนลูปกลับมาเนี่ยมันอาจจะมาผลิตไฟ PP 1 V 2 S2 S1 อันนี้คือ ลำดับของไฟ เนาะ หรือ มีการจ่ายไฟเข้าแล้วออก ในชื่อไฟเดียวกัน แต่ว่าเลขข้างหลังกำกับไว้ จากเลขมากไปหาน้อย แต่ถ้าอยู่ๆแล้วต้นทางเนี่ยมันไม่มีการจ่ายไฟ ไปอื่นเลยเนาะก็คือรับไฟตรงจาก IC Power โดยตรงเลยเนี่ยผ่าน L3370 เนี่ยอันนี้คือ S1 เนี่ยนะฮะเป็น ชื่อที่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นชื่อของ System หรือ Static ที่เป็นลำดับเดียวก็ได้ State นะครับ State ที่เป็นลำดับเดียวก็ได้นะครับ โอเค อันนี้พอ จับจุดได้เนาะว่า เนื้อหา ของไฟเนี่ยต้องการจ่ายให้กับในส่วนของ SRAM หรือ Static RAM ใน CPU โดยตรง นะครับ ทีนี้ มันอาจจะมีการวิเคราะห์แบบกว้างๆนะครับ ว่าถ้าไฟนี้ไม่ออกอาจจะเกิดปัญหาก็คือเครื่องอาจจะเปิดไม่ติด นะครับ หรือรวมถึงอาจจะมีเรื่องพวกของ Error เข้ามาเกี่ยวข้อง นะก็เช่น พวก Error 4013 หรือ Error 9 นะครับ แล้วก็ ที่สำคัญเลยเนาะสำหรับคนที่ใช้พวกการใช้ พวก Panic นะโปรแกรมพวก kernel Panic ต่างๆเนี่ยนะฮะอาจจะสามารถที่จะเข้าไปดู เพราะว่ามันอาจจะไปโชว์เรื่องของ พวก SLC Priority Error นะครับ หรือว่า ตัว Fabric Timeout นะครับ หรืออาจจะเป็น WDT Timeout อะไรพวกนี้เนาะ ก็ต้องไปสังเกตดูจากตรงนั้นนะครับ แล้วก็ที่ จุดหนึ่งที่สำคัญไม่น้อยเลยก็คือ ไฟชุดนี้นะครับมันจ่ายกระแสสูงออกมาถึง 2,200 มิลลิแอมเลยทีเดียวหรือประมาณ 2.2 แอมป์ นะ ก็เดี๋ยวให้ AI วิเคราะห์เพิ่มเติม เพราะว่า AI จะไปเสริมข้อมูลจาก พวกจาก ข้อมูลจาก ต้นทางนะครับ ซึ่งเป็นต้นฉบับโดยตรง เนาะเกี่ยวกับระบบไฟนี้ด้วยนะครับ มาเสริมให้เราเข้าใจง่ายขึ้นที่สำคัญเลย ก็คือเป็นการบรรยายภาษาไทยโดยตรงนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวเราข้ามมาดู iPhone 13 Pro ถ้าเราเข้าใจหรือได้รับคำอธิบายจาก iPhone 13 แล้วไม่ต่างกันนะครับ เพียงแต่ว่าตำแหน่งของบอร์ดเนี่ยอาจจะต่างกันตรงที่ว่าใน iPhone 13 IC Power กับ CPU อยู่คนละหน้ากัน เนาะอยู่บอร์ดเดียวกันแต่คนละหน้า แต่พอมาเป็น 13 Pro มันง่ายขึ้นในเรื่องของการ สำรวจเส้นทาง เพราะว่า IC Power อยู่ตรงนี้ Inductor Coil อยู่ตรงนี้ แล้ว CPU ก็อยู่ติดกันเลย เนาะ แต่เมื่อเข้ามาดูในจุดวัดไฟที่ เราก็ต้องสังเกตด้วยนะครับว่ามี C วางอยู่ตำแหน่งไหน พวก C filter หรือ C กรองไฟ เนาะ เนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ในฝั่งเดียวกันของบอร์ดนะครับเนี่ยมันอาจจะข้ามมา ฝั่งตรงข้ามบอร์ด แต่ยังอยู่ในบอร์ดเดียวกันแต่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมาอยู่ในขอบ sink พวกนี้ด้วยเนี่ยเห็นไหมมี 4 ตัวตรงนี้ นะก็คือทะลุ layer มาโผล่ตรงนี้ด้วย แล้วก็ อยู่ด้านใกล้ๆ CPU ตรงนี้ด้วย นะครับ อันนี้ก็คือโครงสร้างคล้ายกันเนาะเพราะฉะนั้นไดอะแกรมเราก็อาจจะเทียบเคียง หรือวงจรเทียบเคียงกับรุ่น iPhone 13 ได้เลย เอามาดูรุ่นที่เป็นรุ่นท็อปสุดของ iPhone 13 ก็คือ iPhone 13 Pro Max ไฟนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็ใช้ชื่อเดียวกันเป็นไฟ BUCK7 เหมือนกัน เนาะ ก็คล้ายกันนะครับ IC Power ก็อยู่ฝั่งเดียวกับ CPU โครงสร้างจะคล้ายกันมากเลย เนาะแล้วก็พวก C กองไฟก็อยู่ตรงนี้ที่เห็นอยู่มี 2 ตัวตรงนี้นะ แล้วก็ลองมาดูด้านนี้มีไหมอ่ะมีก็มี 4 ตัวเหมือนกันเนี่ยคือถ้าเราตั้งข้อสังเกตพวกนี้เราจะเรียนรู้ได้ง่ายขึ้น และเราก็เห็นแล้วนะครับว่าประโยชน์ของไฟพวกนี้เนี่ยมันมี ความสำคัญไม่น้อยเลยคือ ขาของ CPU ยิ่งมีเยอะไฟที่ยิ่งเข้าไปขา CPU เยอะเท่าไหร่ ก็มีความสำคัญมากตามลำดับด้วยเช่นเดียวกันนะครับอ่ะ EP นี้ก็หวังไว้ว่าคงจะเป็นประโยชน์ไม่น้อยนะครับ แล้วก็ใครได้ดู EP นี้แนะนำให้เข้าไปดูในส่วนของ การสรุปผ่าน วิเคราะห์ผ่าน AI ด้วยจะเข้าใจเรื่องคำอธิบายที่ผมอธิบายเสริมตรงนี้ได้ ง่ายขึ้น